เป็นโซนของคนที่เขา <laughs> ดูดกัญชานะคะ วันอาทิตย์นะคะ เราก็จะอยู่กันที่หน้าสวนสาธารณะ เราจะเข้าไปข้างในนะคะ ข้างหน้า ตรงนั้นนะคะที่เขาเอ่อดูดกัญชากัน นี่คนนี้เขาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ถนนครึ่งหนึ่งของถนนเขาก็จะแบ่งเป็นเอ่อสำหรับการปั่นจักรยานนะคะ เราจะไปสวนสาธารณะกัน เอาต้องใส่ต้องใส่แมส เจ้า ห้ามพาน้องหมาเข้ามา ตอนนี้ไม่ได้ใส่แมสกันเลยนะ ตอนนี้คนก็เริ่มไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะ
ไม่เอาใส่แมส
แต่ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นพื้นที่สีแดงอยู่นะคะ เฉพาะเอ่อยิมหรือว่าค่ายมวยที่ปิดนะคะ แต่ร้านอาหารนั่งได้ปกติคนชิลไม่ใส่แมสก็โอเค <laughs> คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้
From the castle.
ที่ ที่เห็นนี้เรากำลังจะเดินไปที่ What is castle in Thai?
Mansion, like a super mansion.
Mansion โอ้เป็นแมนชั่นของคนไฮโซ
Before the Europe families.
สมสมัย สมัยก่อนนะคะเป็นแบบว่าครอบครัวของคนยุโรป เราก็จะเข้าไปดูข้างในกัน Hey hey
Again, again.
again <laughs> คนเยอะมาก ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าตรงที่นี่อยู่ที่ไหนก็ดูข้างล่างวิดีโอนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้
Look, they put this thing. Look. I like the sunglasses so much.
¿Lo quieres así o quieres sacarlo a pasear?
Yeah. สวัสดี ค่ะ
So you finally got your hat.
อ่า
Now you got the full set.
Full set
Cowboy dress,
แล้วกัน คาวบอยโชว์
the cowboy pants,
Not me. Not me either.
Wrangler นะ
Wrangler,
Wrangler
and then you got the cowboy belt.
Belt
You got the silver Mexican cross.
Yeah.
And you even got a cowboy bracelet. Check it out. It's got a Mexican flag,
อ๋อ
the Mexican boots, and then the cowboy hat.
<laughs>
Hey, Papa, can we go in the zoo?
And, and this guy's uh, he got glasses, got a hat, everything. So cheap. How much was it? a hundred twenty, thirty, thirty peso.
ร้อยร้อยห้าสิบเนาะ
Yeah.
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
Papa, can we go in the zoo?
I'm gonna go to the zoo.
Yeah.
Okay. Yeah.
ไม่เป็นไร
Yeah, do it, do it, dance, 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 dance. Go crazy. One, two. Rosab, you you are mama, that's crazy. One, two, three, go. Come on, man, stronger.
I don't know.
<laughs> You
No, let's go to the zoo. Let's go to the zoo.
wanna go to the zoo?
Yeah.
I wanna eat something.
Go to
No.
They have beautiful trees.
go eat something
No.
ค่ะ ตอนนี้เป็นวันใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ เออ <laughs> นี่ได้ new new shoe ซื้อรองเท้าใหม่ค่ะ รองเท้าคาวบอย
Oh, I can't be crying.
มานะคะ คือวันอาทิตย์แล้วก็เขาจะปิดวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ ที่เราจะเข้าไปก็คือข้างใน เป็นอพาร์ตเมนต์ของคน
The garbage can over there.
รวยสมัย ก่อนนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าไปข้างในเป็นยังไงก็รอติดตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ กด subscribe ด้วย หนึ่ง one two three
Yeah, dancing, dancing.
ตึ๊ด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 โอเค bye.